โอเคสักครู่นะครับ ชุติมนต์มือถือเนาะ อ่าผมผมโปรโมทคุณโมเป็นอ่าพรีเซนเตอร์แล้วครับผมลองบรรยายดูครับลองกด กดไมค์พูดดูครับ เชิญเลยครับทุกคนเอ่อทุกท่านครับปรบมือต้อนรับคุณโมกันครับผมกดเลขแปดครับ อ่าปรบมือต้อนรับคุณโมนะครับขอบคุณครับ อ่ามาแล้วเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยครับชัดเจนครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะ ชุติมนต์นวลปาน ก็เอาเป็นว่าวันนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรมาสำหรับ ที่จะ แชร์ในเรื่องของธุรกิจเหมือนทุกท่านที่ได้ก้าวเข้าสู่ตรงนี้ มานานแล้ว แล้วก็ทำธุรกิจกันอย่างจริงจัง แต่ว่าอาจจะเป็นการบอกกล่าวนะคะว่ากระโดดเข้ามาตรงนี้ได้ยังไง แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง เริ่มต้นเลยก็คือว่าเป็นการเข้ามาแบบฟลุกๆด้วย เริ่มต้นการเข้ามาตรงนี้เนี่ย เอ่อ โมเนี่ย จากอดีตนะคะ รู้จักกันนิดนึงก่อนว่าจากอดีตก็คือเคยเป็น พนักงานประจำหรือเป็นลูกจ้าง ของ เหมือนกับที่ทุกๆคนเคยทำนะคะ เอ่อ อดีตตัวเองเนี่ย เป็นอาจารย์ มหาวิทยาลัย เราคงไม่อยากเป็นลูกจ้างเขาจนถึงเกษียณน่ะ
เออคุณคุณโมครับโทษทีฮะเมื่อ
เพราะว่า
เมื่อเมื่อกี้เสียงหายไปครับเมื่อเมื่อกี้บอกเป็นอาจารย์อะไรที่ไหนนะฮะเสียงมันหายไปครับ
คะ ค่ะ อาจารย์ค่ะ เคยเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่มหาลัยหาดใหญ่อะค่ะ ที่ ที่ทางภาคใต้
ครับ
ทีนี้ ทีนี้ วันหนึ่งเนี่ยเรา เราก็มีความรู้สึกว่าเรา เราก็ ตรงนั้นเนี่ยมันก็ ก็อยู่ได้ใน ในจุดหนึ่งอะ แต่มันก็ไม่ได้เป็น เอ่อ มั่นคงเหมือนกับข้าราชการนะคะ ทีนี้เลย ในความรู้สึกตัวเองก็คืออยากจะออกมา ณ วันหนึ่งก็คืออยากจะเกษียณตัวเองก่อน ก่อน ก่อนที่จะ หกสิบ ปี ก็เลย ออกมาเป็นฟรีแลนซ์นะคะ ก็รับเป็นนักวิชาการอิสระ แล้วก็มีงานเป็นจ็อบๆที่ทำด้านเยาวชน กับสสสบ้าง มอบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้แต่เราก็ยังมีเป้าประสงค์ว่า เอ๊ะ พอเราออกมาแล้วเนี่ย เราไม่ ไม่มีอะไรอะ เขาเรียกว่าไม่มีรายได้ที่มันเป็นประจำ เราก็อยากจะ มีเงินเดือนประจำกลับมา แต่ไม่ฟิกเวลา ไม่ฟิกเวลา วันหนึ่งเนี่ย คุณเดีย เขาก็ ซึ่งเป็นเพื่อนกันมานานนะคะ เขาก็ทำอะไรปั๊บเนี่ย เขาก็จะมาชวนละ พอเขามาชวน แรกๆโมก็ไม่ได้สนใจ เพราะว่าบอกตรงๆว่าเป็นคนวิ่งหนีธุรกิจขายตรงมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ เอ่ยชื่อได้ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็น แอมเวย์ หรืออะไรเนี่ย ซึ่งมีความรู้สึกว่าเราถูกบังคับ เราถูก เราถูกกดดันว่าเราจะต้องทำอย่างนั้น อย่างนี้ อย่างโน้น เงี้ย ก็เลยวิ่งหนีมาตลอด แต่พอจุดหนึ่งที่คุณเดียเขามาพูดให้ฟังก็คือว่า เข้ามาตรงเนี้ยเราซื้อกินซื้อใช้ ในขณะเดียวกันเนี่ย เรายังได้เงินปันผลกลับคืนมา อันเนี้ยคือ คือมันทำให้เราคลิกอะค่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่า เออ ณ วันหนึ่งที่เราออกมาโดยที่เราออกมาอยู่แบบฟรีแลนซ์เงี้ย สิ่งที่เราจะต้องทำคือหนึ่ง เราจะต้อง save ในเรื่องของ เอ่อ ค่าใช้จ่ายเนาะ ให้มากขึ้น อะไรก็แล้วแต่ที่ ที่มันสามารถตอบแทนกลับคืนเรามาได้เนี่ย มันก็จะดี เพราะว่าในแต่ละเดือนเนี่ย เราซื้อกินซื้อใช้ซื้อบริโภคทุกอย่างเนี่ย อาจจะผ่านทางโลตัสซะเยอะ มันให้ เอ่อ เป็นบัตรเงินสดคืนมาก็จริง แต่เราไม่เคยได้ใช้ตรงตามเป้าหมายนั้นเลย แทบจะไม่ได้ใช้บัตรเงินสดของที่เขาตอบแทนกลับมาให้เลย แต่พอวันหนึ่งที่คุณเดียบอกตรงเนี้ยว่าเธอเราเมื่อเธอไปซื้อนะ เธอจะได้เงินปันผลกลับคืนมานะ ทุกเดือน โมก็เริ่มเอะใจ เออ ดีว่ะ มันเหมือนรูปแบบสหกรณ์เลย อะไรเงี้ย โมก็เลย อืม สมัครก็ได้ แค่นั้น พอสมัครก็ได้ปั๊บ ก็บอกเดียว่า ขายไม่เป็นนะเดีย ก็แค่เราซื้อเราเปลี่ยนที่ซื้อหรอกนะ เรา เราจะมาลอง มาลองเปิดใจที่จะใช้สินค้าของกิฟฟารีนดู เพราะเรายังแทบจะไม่ได้ใช้อะไรเลย แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็คือไม่เคยศึกษาอะไรด้วย พอมาถึงจุดที่เราเริ่มใช้ ก็จะดูตามที่ เอ่อ ตามที่เพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นคุณเอเอหรือใครก็แล้วแต่ได้รีวิวมาว่า เออ อันตัวนี้ดีนะ ตัวนั้นดีนะ ก็จะ จะลองใช้ตาม ว่า เออ ดีจริงเปล่า อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าตัวไหนที่ดีจริง เราก็บอกต่อ ใช้ ส่วนใหญ่โมจะ โมจะเป็นคนที่ใช้อะไรต้องทดลองกับตัวเองก่อน แล้วพอทดลองเสร็จ โมก็จะ ถ้าใช้ดีก็บอกต่อ แต่ก็ไม่ได้บุ่มบามในการที่จะบุกเข้าไปบอกอะไรเงี้ย เพราะว่าตัวเองก็ยัง ยัง ยังอาจจะทำรูปแบบของธุรกิจยังไม่เป็นนะคะ แล้วในวันหนึ่งเดียก็บอกว่าเธอสนใจโปรเจกต์ที่คุณจ๋องทำไหม มีคนออกไปคนนึงหรือขาดก็ไม่รู้นะ โมจำไม่ได้ เฮ้ย เธอเข้าไหม เดี๋ยวฉันจะรีบบอกคุณจ๋องเลย โมก็บอก บอกว่า เหรอ แล้วมันยังไงเนี่ย มันต้องซื้อยังไง มันจะอะไรยังไงแบบไหน โอเค เดี๋ยวก็อธิบายให้ฟัง เออ เราก็ซื้อ ซื้อพอสมควรอยู่นะ ในแต่ละเดือน อ้าว เข้าก็ได้วะ <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบว่า เข้าแบบ เข้ามาแบบว่า <laughs> ไม่ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้รู้ตัวอะไรกันมาก่อนเลย ก็กระโดดตูมลงไป แต่ก็มีความรู้สึกว่ามันดีนะ ที่ถ้าเราทำคนเดียวอ่ะ มัน มันคงจะขึ้นมาถึงจุดเนี้ย ยาก แต่ว่าพอมันเหมือนกับเรามีเพื่อน เพื่อนร่วมทางอะค่ะ ในการที่ร่วมเดินทางด้วยกันทุกคนมีการให้ มีการแบ่งปัน มีการช่วยเหลือ มีการดูแลกันเงี้ย ก็เลยอุ่นใจว่า เออ มันเป็น มันเป็นธุรกิจแบบใหม่อะ ที่ ที่มันมีการดูแลทั่วถึง หรือที่อื่นทำมาแล้วก็ไม่รู้นะ เพราะเราก็ไม่ได้เข้าไปสู่จุดนี้มาก่อน แต่ว่าตรงเนี้ยก็คือทุกคนน่ารัก พร้อมที่จะช่วยโปรโมทกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยโดดตูมมา ก็เลยได้เป็นโกลด์สตาร์ป้ายแดงวันนี้ ทั้งๆที่ตัวเองก็ ก็ไม่รู้ลู่ทางธุรกิจนี้มากนัก บอกเลยว่าเมื่อก่อนโมก็ยังไม่ได้ศึกษาเหมือนที่พี่ ที่พี่แมวแบบมาดูพี่แมวแล้วแบบ อื้อหือ เทมาก ทุกคนทุ่มเทมากค่ะ ก็เลย เอ่อ รู้สึกศรัทธานะ รู้สึกปลื้ม รู้สึกเห็น เห็นแล้วแต่ตัวเองอาจจะยัง ยังเดินมาถึงจุดนี้ได้ ได้ไม่ดีนักเนาะ ก็คือมาเหมือนกับคนที่ ที่กำลังอยู่ในความฝันค่ะ ยังฝันอยู่มากเชียร์ แต่ในขณะเดียวกัน ณ วันเนี้ยโมก็หวังว่าพอมาเห็นเพื่อนๆทุกคนแบบมีแรงบันดาลใจ คือทุกคนมุ่งมั่น ถามว่าตัวเองก็อยาก อยากได้รับรายได้แบบนั้นเนาะ แต่ก็จะพยายาม คือเดินไปได้แค่ไหนก็โอเคนะ แต่ในขณะเดียวกันก็จะพยายามที่คนทำอะค่ะ ซึ่งอาจจะไม่ อาจจะยังไม่ได้ก้าวไปได้ขนาดพี่แมวหรือเอเอก็แล้วแต่ แต่ว่าก็คิดว่ามันก็มีการจุดประกายเล็กๆมาแล้วแหละ เลย เลยถึงได้แบบพยายามที่จะ เฮ้ย จดจำว่า เฮ้ย วันเสาร์เราขาดไม่ได้นะ อะไรอย่างเงี้ย ที่จะมา มาสนใจที่จะดู ที่จะติดตาม แล้วก็เป็นตัวที่ทำให้ไฟเราลุกขึ้นมาแล้วล่ะ ว่าเออการได้อยู่ในกลุ่มตรงเนี้ย มันทำให้เรารู้สึกดีๆ มันมีการเติมเติมพลังแล้วก็เติมไฟกันอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าถ้าเดินคนเดียวบางครั้งไฟมันก็มอดได้ง่ายๆเลยค่ะ เนื่องจากว่าบางที เอ่อโมมองว่าไอ้นี่สำคัญเนาะ upline นี่สำคัญมากๆเหมือนกันกับตัวเราก็สำคัญสำคัญไม่แพ้กัน แต่ว่า ถ้า upline ได้ช่วยกระตุ้นอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่ ที่น่าเดินไปสู่ความสำเร็จด้วยกันได้ได้ไม่ยากค่ะ ทีนี้ในส่วนของคนที่เหมือนเป็น downline โมเนี่ยโมก็ได้มาแบบฟลุกฟลุกฟลุกในที่นี้ก็คือว่าเริ่มต้นน่ะโม มีอยู่วันหนึ่งโมรู้สึกเป็นจะเป็นหวัดแล้วก็เพลียพอเพลียเสร็จเนี่ย ก็โทรหาเดียจำได้ว่าเดียเนี่ยเคยบอกว่าการดื่มน้ำทับทิมของกิฟฟารีนเนี่ยดีมาก โมก็เลยบอกเดียเพลียมากเลยวันนี้ทำไงดี เดียบอก เธอไปซื้อน้ำทับทิมมาดื่มเลย ดูสิ ฉัน ว่ามันช่วยได้นะ ไปเลยตรงดิ่งไปกิฟเอ่อไปที่กิฟฟารีนเลยไปถึงก็ซื้อมาเลยหนึ่งชุด จัดเต็ม วันนั้นหนึ่งขวดเนี่ยโมดื่ม โมดื่มหมดภายในสองวัน ซดพักเดียวเลย หลังจากนั้นเนี่ยโมก็เห็นผลว่าเฮ้ย มันช่วยได้จริงๆนะ โมก็เลย <laughs> ไปบอกต่อกับ น้าที่เขาเป็นแม่ค้าในตลาด ที่ที่เรารู้ว่าเห็นแกเพลียๆอยู่นะคะโมก็เลยไปบอกว่า เนี่ย ถ้าเพลียแบบนี้ลองลองดูมะ ลองดื่มโมกินแล้วโมว่าโอเคนะมันสดชื่นนู่นนี่นั่นก็พูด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 ไปแต่ก็ไม่ได้พูดเยอะเพราะว่าเพราะว่าเขาแบบ แม่ค้าเขาจะยุ่งมากเขาจะแบบว่าฟังฟังอะไรก็ไม่รู้ฟังมั่งไม่ฟังมั่งก็พูดไปพอพูดไปเสร็จ เขาบอกเออเออถ้างั้นลองเอามาลองเอามาลองเอามา อ่าโมก็บอกโอเคมานี่สมัครเลยไหม สมัครเสร็จแล้วมันจะได้เงินคืนด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย ก็เลยไปสมัครให้สมัครให้ก็ซื้อ น้ำทับทิมมาให้แกลองแกก็โอเคแกก็โอเคดื่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงตัวปัญจะโมมาลองดื่มปัญจะแล้วโมก็ไปบอกแกบอกว่า เนี่ยโมดื่มปัญจะแล้วโมโอเคอ่ะโมมีความรู้สึกว่ามันอย่างงี้งี้งี้ แกก็เออถ้างั้นก็เอามา <laughs> พอเอามาแกก็ตามหมดเลย แต่ปรากฏว่าแกมาแพ้วันนั้นน่ะแกมาแพ้ พอมาแพ้แกรู้สึกคัน คันที่หนังศีรษะมากแล้วก็โมก็ไปไปเปิดดูนะไปเปิดดูไปเปิดผมแกดูหมดเลยนะ ไม่มีเม็ดสักไม่มีผื่นเม็ดสักนิดเดียวค่ะ ไม่มีเลย โมก็บอกว่าเอ้า มันไม่มีผื่นอะไรเลยอ่ะ โมถามว่าสระผมบ้างไหม แกก็บอกว่าแกสระทุกวันเลย โม โมถามว่าแล้วทานยาอะไรอยู่บ้าง หรือเปล่า เพื่อที่จะปรึกษาคุณหมอตอนนั้นผ่านทางคุณจ๋องไปนะคะ คุณหมอตั้มก็เลยบอกว่าให้หยุดแล้วให้ลองหยุดพอหยุดไปแล้วเนี่ยถ้าหายคันก็แสดงว่าเราแพ้สมุนไพรตัวใดตัวหนึ่งก็วันนั้นมันก็เลยกลายเป็นจุดชะงัก หลังจากนั้น <laughs> กลายเป็นจุดชะงักที่ที่ทำให้แกก็ไม่ได้ดื่มปัญจะแล้วก็ ไม่ได้ดื่มน้ำทับต่อ ทีนี้โมเองนี่แหละที่ไม่ได้เข้าไปไม่ได้เข้าไปตามไม่ได้เข้าไปตามโมถึงบอกว่าเออโมเข้าใจแล้วล่ะว่าคำว่า upline เนี่ยสำคัญตรงไหนสำคัญตรงที่ว่าต้องไปเยี่ยมเหมือนที่เอเอบอกคือต้องไปพูดคุยกับ downline ตลอดซึ่งโมเองก็เป็น upline ดี <laughs> ที่ไม่ได้ไปพูดคุย ไม่ได้ไปถามต่ออะไรเงี้ยแต่ว่า ก็คือเจอแล้วก็แกก็หายหายแต่ว่าตอนเนี้ยของก็ยังอยู่ในตู้เย็น แล้วโมก็แล้วแกก็ถามโมนี่ถ้าแกเอาเอาเอากลับมาดื่มอีกทีนึงได้ไหมโมก็บอกว่า ก็ถ้าดื่มแล้วมันไม่คันมันก็ดีเนาะมันก็ดื่มให้หมดได้วันนั้นโมก็เลยไปลองชิมจากขวดที่เปิดในตู้เย็นของแกนั่นแหละโมก็บอกเออนี่ก็โอเคอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดื่มดูใหม่ก็รู้สึกแกจะกลับมาดื่มแล้วแล้วทีนี้โมก็จะค่อยๆตามไปแต่ตอนเนี้ยโมยังโมยังให้แกซื้อของบริโภคไม่ได้ ของใช้อุปโภคไม่ได้เพราะโมจะไปถามตลอดว่าเดี๋ยวโมจะไปที่ศูนย์กิฟฟารีนนะแล้วจะเอาไหมจะฝากซื้ออะไรบ้างเอ่อสบู่หมดยังยาสีฟันหมดยัง แปรงสีฟันก็มีนะนู่นนี่นั่นแกก็บอกว่า มีมีมีหมดยังไม่หมดยังไม่หมดอะไรอย่างเงี้ย โมโมก็อาจจะไปเป็นคนที่ที่ไม่ถี่กับการแบบว่าไปตามอ่ะเนาะไปแบบว่าจะถามอะไรมากมายก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ ให้ให้ downline อาจจะอันนี้คือเป็นเป็นประสบการณ์ที่ที่โมโมยอมรับตัวเองว่าว่าว่าโมเป็น upline ที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนส่วน downline อีกอีกสองสามคนก็มีโดยการที่จะบอกเขาเหมือนอย่างเงี้ยแหละถ้าซื้อของในเมื่อเราซื้อของเราไปซื้อในโล เราก็ไปซื้อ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 ไปกลับคืนมาเลยแต่เราซื้อที่นี่อ่ะมันได้เงินคืนนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ดีกว่าเหรอ ก็นั่นนะก็เลยได้มาอีกคนนึง อีกคนก็เหมือนกันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะซึ่งซึ่งโมก็ยังได้ไม่ไม่มากเนาะสองสามคน แต่ในขณะเดียวกันเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ทำไม่ได้เข้า เข้ามาเพื่อที่จะทำำธุรกิจสถานที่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 เราช็อปอ่ะก็มาเป็นมาเป็นกิฟฟารีนแทน ส่วนต่อไปเนี่ยก็มี downline คาดหวังอยู่บ้างแล้ว แต่จะถึงจุดหมายที่เปล่านั้นก็คงต้องรอดูกันต่อไปนะคะ เพราะว่า <laughs> ยังยังไม่แน่ใจตอนนี้ก็เริ่มเอ่อเอาตัวเองเป็นตัวแบบแนวสุขภาพอะค่ะ เพราะว่าตัวเองก็ไปโยคะเนาะไปโยคะ ตอนนี้กำลังเปิดพื้นที่ของคนรักสุขภาพว่าเพื่อนๆที่เขาโยคะเนี่ย เราก็บางทีเราก็ซื้อแบบน้ำมันเอ่อมะกอกหรืออะไรเงี้ย ไปไปวาง พอวางเสร็จ เพื่อนก็ถามว่า ซื้ออะไรมาเหรอ อ๋อ น้ำมันมะกอกพี่ มันเขาเขาบอกต่อสุขภาพนะ มันเป็นอย่างงี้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 นี่ก็พูดไปเขาบอก อ้าวเหรอ พี่พี่ซื้อด้วย พี่พี่เอาด้วย พี่เอาด้วย นี่ก็ก็ก็พอได้มาบ้างนะคะ ในในตอนนี้เพิ่งเริ่มได้นะคะ เพิ่งเริ่มได้แล้วก็เริ่มเปิด แล้วก็คิดว่าต่อไปก็คงจะชวนเขามาสมัครนะคะ น่าจะเป็นประมาณนี้ค่ะ เอ่อ ใครมีอะไร <laughs> ถามได้ค่ะ <laughs> อยากจะโมโมเพิ่งเริ่มต้องฝากเนื้อฝากตัวด้วย เฮ้เฮ้เฮ้นี่ละค่ะ เกือบสี่ทุ่มแล้ว
ครับ แม่นะครับจริงๆเราเหมือนเราเอามะพร้าวห้าวมาขายสวนเนาะ
พอได้
นะครับตอนแรกกังวลมากเลยว่าคุณโมจะบรรยายยังไงเนาะแชร์โอ้โหเป็นอาจารย์มาเนี่ย <laughs> ไม่ต้องห่วงเลย
เปล่าเลย คือเล่าจากสิ่งที่เป็นตัวตนของเรามั้งคะ ว่าเออมันเป็นอย่างนี้เนาะมามาเล่ากันด้วยด้วยด้วยความที่เรามันแบบมาแนวแบบพูดพูดไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย
เออครับ
แต่ว่ามันออกฐานของความเป็นจริงประสบการณ์นะคะ ส่วนตามตามที่มีอยู่เท่านั้นเอง แต่ว่าถ้าจะให้ลึกไปถึงเรื่องของที่พี่ๆทำธุรกิจกันอยู่เนี่ย
อืม
อาจจะยังยังไม่ได้
อืม
<laughs> ประมาณนั้นนะคะ
ครับผมเดี๋ยวมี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 ทำบล็อกทำเว็บทำทำเว็บอะไรของตัวเองอยู่ไหมครับทำบล็อกอยู่ไหมเอ่ยมีบล็อกมีเว็บมีอะไรไหมครับ
ทำแบบง่ายๆ เออ อัน อันนี้คือจุดบอดค่ะ อันนี้คือจุดบอด เพราะว่าโมจะบอกว่าหลังจากที่ คือโมเนี่ยเคย เคยป่วย ตอนนั้นเนี่ยโมเคยป่วย เพราะว่าโมทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ โมจะเป็นประมาณออฟฟิศซินโดรมอะค่ะ
อืม
โมคิดแล้วก็ทำงานหน้าคอมพิวเตอร์มาก จนกระทั่งป่วยหนักเลย แต่ว่าพอออกมาแล้วเนี่ยโมจับคอมพิวเตอร์ให้น้อยที่สุด แล้วมันก็จริงอย่างที่ว่าเลย คือเรา เราแทบจะไม่จับคอมพิวเตอร์เลยค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือมาจับมือถือเยอะเนาะ
อ๋อ ครับครับครับ
สาเหตุที่โม ที่โมไม่ค่อยได้จับคอมพิวเตอร์ แล้วก็มือก่อนหน้านี้โมก็ไม่ค่อยเข้าห้องประชุม เพราะว่าเนี่ยมันก็เป็นจุดหนึ่งที่ ที่เป็นข้อจำกัดของเรา แต่แต่ก็จะพยายามนะคะ แต่ก็จะพยายาม ตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้เรียนรู้เรื่องของการทำเว็บไซต์หรือทำบล็อกอะไรเลยนะคะ ก็เพียงแค่คิดว่าเริ่มต้นนี้อาจจะแค่ว่า เอ่ออาจจะอยากโปรโมททางเพจ แต่ก็ต้องเรียนรู้จากจากพี่แมวหรือว่าคุณจ๋องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แอบแอบเข้าไปดูว่า เออเขาอะไรกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะตัวเองเมื่อก่อนเนี่ยค่อนข้างจะมีความอะไรปิดเป็นส่วนตัวมาก คือ Facebook อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รับไม่รับข้างนอกเลย
อืมครับ
แต่ในขณะเดียวกันตอนนี้ก็คือเท่าที่คิดก็คือก็คงจะต้องไปสร้างเพจใหม่นะคะ ไปทำแฟนเพจใหม่เพื่อที่จะโปรโมตตัวนี้ให้มากขึ้น คิดว่าต่อไปอะค่ะ คงจะได้ทำไอ้พวกแฟนเพจนี้
ครับ อืม
ค่ะ
ครับผมจริงๆถ้า
มันเป็นข้อจำกัดที่เราอาจจะต้องมาพัฒนาตัวเองใหม่
เอ่อ จับเอ๊ะจับจับคอมแล้วมันไม่จะไม่สบายหรือเปล่าครับหรือยังไงฮะหรือว่าคือเป็นทางสายตาหรืออะไรยังไงครับที่ว่าไม่สบายนี่คือยังไงครับ
คือค่ะมัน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 กลาย
ฮัลโหล
มันเป็นแบบจุดหนึ่งที่มากสายตานี่มันฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมคะ
อ่าได้มามาแล้วครับอ่าได้ยินแล้วครับ
ฮัลโหล ได้ยินนะคะโอเคค่ะก็คือมันจะเป็นลักษณะที่ว่าพอทำไปเรื่อยๆเนี่ยเออแล้วถึงขนาดที่ได้มืออ่อนแรงตัวอ่อนไปหมดเลยค่ะต้องต้องแบกไปโรงพยาบาลเสร็จหมอก็หาสาเหตุเจอแล้วว่าอ๋อโอเคคุณนะคุณต้องไปทำนี้นี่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 แบบนี้แบบนี้แบบนี้โอเคถึงถึงถึงได้รู้มาว่าอ๋อตัวเองกับคอมพิวเตอร์คือในเรื่องของสายตาตอนเนี้ยก็สี่สิบมันเริ่มแล้วแหละมันเริ่มมันเริ่มพร่าแล้วค่ะเหมือนดูโทรศัพท์พร่าแล้วก็ไปตัดแว่นแล้วซึ่งซึ่งก็อาจจะได้ในระดับหนึ่งอะค่ะมันเป็นข้อจำกัด
ครับครับครับ
นิดหนึ่ง อะไรนะ เอลซีวิตโมโมทานมาโมทานเอลซีวิตมาสองกล่องแล้วมั้งคะ แต่ โมไม่ไม่แน่ใจว่าโมทานต้องทานเท่าไหร่มันถึงจะเห็นผล ตอนนี้สองกล่องยังยัง ไม่เห็นผลสักเท่าไหร่ อะไรนะคะ วันละสองเม็ด อ๋อ ค่ะค่ะ ประมาณนั้นค่ะพี่แมว ตอนนี้ก็ซื้อไอตัวบำรุงสมอง ใคร ชวนอะไรก็ คือมาดูใน ในส่วนที่พวกพี่ๆโพสต์กันเนี่ย
<laughs>
อะไรที่ดีหนูก็พยายาม พอขี้ลืมเยอะเนี่ยก็เห็นตัวใหม่เอามาบรีฟกันวันก่อนเนี่ย ก็เลยแบบ เออ ซื้อมากิน ดูซิอะไรอย่างเงี้ย แล้วมีหลานสมาธิสั้นอีกต่างหาก ก็เลยจะลองกับหลานด้วย ว่าดูซิมันจะนิ่งขึ้นไหม
บาโคพาบาโคพา <laughs> พี่แม่บอกขายของกันเองแล้ว <laughs> โอเคฮะก็ จริงๆอ่าถ้าคุณคุณโมถ้าพอทำได้มันมันมันมีเรื่องอย่างโฆษณากับ Google เนี่ยคือคือเว็บหรือบล็อกเราเนี่ยมันทำ อ่าทำไว้แป๊บหนึ่งอะทำหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งแล้วก็พอตั้งโฆษณาตั้งโฆษณาปุ๊บเนี่ยมันยาวเลยทีนี้คือปล่อยโฆษณามันทำงานไปเลยอะไรเงี้ยเราก็ไม่ไม่ค่อยได้ไปยุ่งอะไรกับมันมากนะครับแล้วก็
ค่ะ
เอ่อรอตามชื่อตามคนเอา ประมาณเนาะ อย่างนั้นครับก็อยากจะ ถ้าพอที่จะเข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของการทำตรงนี้ได้ครับมันจะทำให้เรามีทีมจากออนไลน์ได้เนาะ นะครับก็เป็นช่องทางการเติบโต แล้วก็ขอจองตัวไว้ล่วงหน้านะครับคอร์สอื่นๆวันอื่นๆด้วยนะครับ คราวหน้าครับเพราะ
อืม
เพราะ
<chuckles>
พริ้วพริ้วไหวดังสายลมครับ <laughs> เราเราจะเชิญ
ว่าไม่ขนาดนั้นค่ะพี่จ๋อง <chuckles>
<laughs> เราจะเชิญอาจารย์มาบรรยายแชร์ให้น้องๆฟังนะครับ
โอ้โหไม่ขนาดนั้นเลยค่ะพี่อ่ะให้หนูสำเร็จสักนิดก่อนนะหนูหนูอายน้อง
<laughs> เดี๋ยวก็สำเร็จครับเดี๋ยวเจอเจอทางของตัวเองแล้วก็จะไปได้ยาวครับอยู่ระหว่างช่วงการค้นหาอยู่ โอเควันนี้ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับ ก็พอดีพอดีเนาะ
หนูอาย ได้ได้ขอบพระคุณค่ะทุกท่าน
<laughs> ขอบคุณครับผม ขอบคุณคุณโมครับปรบปรบขอปรบมือขอบคุณคุณโมอีกครั้งหนึ่งครับกดเลขแปดครับ นะครับ อ่านี่เราได้ เอ่อเรียกว่า เป็น เป็นอาจารย์กิตติมศักดิ์อีกท่านหนึ่งแล้ว <laughs> เดี๋ยวพอได้ทางของตัวเองแล้วผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะไปได้ยาวนะครับ ไปได้ยาวแล้วก็แต่ละคนแบบนี้นะครับ นะครับ ผมเชิญชวนแต่ละท่านมาแชร์ก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ คือแต่ละคนจะมีอาชีพที่ ที่แตกต่างกันเนาะนะครับ ทีนี้ถ้าถ้า downline เรามา เรา downline เราเข้ามาฟังเนี่ย บางคนเขาก็มีอาชีพที่คล้ายๆ upline คนคนนั้นเนี่ยหรืออ่าคล้ายๆกับคนแชร์คนโมอะไรเงี้ย นะครับ มันก็จะแบบเอ้ยอาชีพนี้ประมาณอะไรเงี้ยเขาก็ยังมาทำนะอะไรเงี้ยนะครับ หรือสำเร็จได้เติบโตได้เพราะนั้นก็จะเห็นช่องทางที่หลากหลายมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้บรรยากาศในห้องประชุมของเราเนี่ยมันก็หลากหลายนะครับ มันเป็น เรียกว่าเป็นกิจกรรมที่เราทำร่วมกัน แล้วก็ทำให้การเติบโตเนี่ยมันเกิดขึ้นในห้องประชุมบ้านเราได้ นะครับ วันนี้ขอบคุณวิทยากรทุกท่านนะครับ ขอบคุณ เอเอนะครับ ขอบคุณคุณโมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่านะครับ ก็ขอแจ้งกำหนดการในครั้งต่อไปนะครับ ประชุมครั้งต่อไปนี่คือวันที่สิบสี่ นะครับ วันอังคารเออวันพุธที่สิบสี่นะครับ อันนี้วันนี้จะให้พี่แมวเปิดห้องประชุมนะครับ เพราะว่า ผมไม่อยู่นะครับ ผมมีไปประชุมที่สุราษฎร์ครับ เข้าไปที่เขื่อนเขื่อนเชี่ยวหลานนะครับ ก็คงจะไม่มีคลื่นไม่มีอะไร นะครับ ก็คงไม่ได้เปิด แล้วก็ผมจะอยู่ที่สุราษฎร์ถึงประมาณวันวันเสาร์ที่สิบเจ็ด นะครับ จะอยู่ที่เขื่อนนะครับ ไปประชุมที่นั่น นะครับเพราะนั้นก็ช่วงช่วงที่ผมไม่อยู่เนี่ยก็จะรบกวนให้พี่แมวเปิดห้องประชุมให้นะครับ แล้วก็พวกเราก็เข้ามา ทำ